เดี๋ยวคืนนี้เรามากลางคืนนะครับ มากับน้องโอเว่นนะ เดี๋ยวให้น้องโอเว่นเป็นคนจัดการนะครับ แจ้งมาว่าเป็นงูปล้องทองแบบไหนยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูไปลุ้นกันว่างูปล้องทองเป็นแบบไหนนะครับ นี่พื้นที่โดยรอบเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจออะไรกันลุ้นกันดูนะ เดี๋ยวเราไปเจออะไรกันก็ตามพี่โอเว่นไปนะครับ ลุ้นกันดู อ่ะ ไปพี่โอเว่น โอเค ระวังด้วย กลางคืนมันเร็ว งูนี้กลางคืนมันเร็ว อันนี้เป็น โอ้ย ระวัง ระวัง มันเร็ว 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 ปล้องทองนะครับ ปล้องทองตัวนี้ งูออกหากินช่วงกลางคืน ลายแบบนี้งูปล้องทองนะครับ เป็นงูพิษอ่อนนะครับ พิษอ่อน ใช่ครับ ปล้องทอง ปล้องทองบัง
ยามนิดนึง
อุ้ย นี่ เป็นงูพิษอ่อนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดโดนงูนี้กัดนะครับ งูนี้กัดก็จะทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับ รู้สึกเหมือนเป็นไข้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะ แต่รับประกันได้ว่างูนี้กัดส่วนมากจะไม่ถึงตายนะ งูนี้กัดจะไม่ถึงตายแน่นอนนะครับ เพราะเป็นงูพิษอ่อนนะครับ ดูกันดีๆนะครับ สีดำๆ มีลายสีเหลืองๆ คาดแบบนี้เป็นบ้องๆ สีเหลืองๆ ชื่อว่างูปล้องทองนะครับ งูนี้ไม่ใช่งูสามเหลี่ยมนะครับ พี่หลายคนอาจจะสับสนนะครับ อาจจะสับสน หลงนะครับ หลงลืม งูสามเหลี่ยมสีเหลืองจะใหญ่เท่ากับสีดำนะครับ ถ้าสีเหลืองเล็กๆ เป็นขีดๆ แบบนี้ งูปล้องทองนะครับ นี่ น้องโอเว่นนะครับ เป็นคนมาช่วยจัดการงูนี้ บังลองถือเลยไหม ลองถือเลยไหม ลองเลยอีกคนนะ <laughs> โอเค กลางวันไป กลางคืนไป ทุกที่ที่เราไปช่วยได้นะครับ ก็บอกกันทุกคลิปนะครับ บอกกันทุกครั้งว่าไปได้ไป ช่วยได้ช่วย โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโอเว่นด้วยนะครับ ยิ้มหล่อๆ เลยพี่โอเว่น นี่ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ